แข็งด้วยเหรอ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มันมีน้ำแข็งด้วยเหรอ
บ๊ายบา ย
มันร้อนเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอามันร้อนมันมีน้ำแข็งด้วยใช่ไหม
สวัสดีค่ะกันเร็ว
มันมีน้ำแข็งด้วยใช่ไหมมันมีน้ำเย็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ากัน
เย็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยสวัสดีจ้า
โอ้อันนี้น้อง
สวัสดีจ้า
จ้า
ไม่ใช่น้องพลอย
ไหนน้ำ
เพชร
ไม่ใช่เวียด
แข็งอยู่ไหน
ค่ะ
หลงหลานได้สัว
ไหนน้ำแข็ง โอ้น้ำแข็ง
เพชร
ไหนแข็ง ไหนน้ำแข็งแข็งอยู่ไหน
ขันอยู่น้ำข่อยเพชรขันอยู่ปุ่นพลอย
อืม
ไหนน้ำแข็งอยู่ไหน
คุณ
อันนี้เพชร
ไม่ต้องขามยาก
คุณน่ะแคมแม่หมายบังเฮ็ดนาคุณน่ะบังเฮ็ดนา
ไหนน้ำแข็ง
จุกไปเข้าไปอาบน้ำ
อันนี้น้องเพชรพุ่นน้องพลอยพุ่นน้องพลอยน่ะพุ่นน้องพลอย
ไปไปไปอาบน้ำเลย น้องพลอยบ่า
ไม่ใช่เวียดไม่ใช่เวียดแล้วหลงหลานแม่
เออแล้วบ้านน้องพลอย
เออ
ไหน
ไหน
ไปใส่บัน
แป้งแป้งท้ายเพิ่น
อืม
โอเค
อาบน้ำได้แล้ว
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อืมโอเค หนูหวัสดีจ้าก่อนลูกหวัสดีจ้ากล้องหน่อยโอ้ย
ไปไปหา
โอ้ย
ย่าน
มาแล้ว
สวัสดีจ้าน้ำ
น้ำหมา
เลี้ยงมาแล้วบัดนี้
หมาแล้ว กลับมาเอากลับมา เอากลับมาหมากลับมา
มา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 
กลับมาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยมามาแล้วมามาแล้ว
หมามาแล้วหมามาแล้ว
มามาแล้วมามาแล้วอ่ะกลับอยู่อืมอืม
คุณยายสายเดินนะคะ คุณยายไม่อุ้มนะคะ มีแต่นม
ป้าไป
ยายชอบเดิน
เปลี่ยน
ป้าไปอ๋อจะให้เปิดบางอย่าง
เปิดดูของยายนะ
อ้าวอยากอายเด้อนี่ อยากอายเด้อนี่
จะเปิดดูอะไรเนาะโอ้ยอยากอายเพิ่นอยากอายเพิ่นอยากอายไผเนาะเนาะ
ละ ลาย้ายออกกล้องนี่ละ
อยากอายไผนะ
ไม่เห็นหน้าคนเลย
อีจะกระดาษแล้วแล้วจะเอจะเอ
อายไปแล้วเด้อคุณ
เออ
อาจารย์เอซี
จะ
อาจารย์เอหน่อยเอาเปิดตัว
เอ
อี
จะเอ
นางเอกน้อย
พลอยอีพลอยทำอะไร
เอาเปิดตัวนางเอกน้อยก่อน
หนึ่งสองไหว
สอง
เปิดตัวนางเอกน้อย
โอ้ยมันคืออายโดนแต่เนาะเนาะมาอายโดนแต่เนาะจะเอ
จ้า โอ้โอ
นางเอกก็อยู่หลัง้ม่านโดนเถอะเนาะ
ย มีหลายอย่างเลยเนาะ
นางเอกหน่อยคืออยากอายแต่เนาะ
นมแม่มันสิย่อยหอดข้อศอกย้ายอยู่แม่สิไปล่าง
อยากอายโดนแต่เนาะนางเอกเนี่ยเนาะย้ำเลยสิเปิดผ้าม่าน
หนึ
ก็ไม่หลับอยู่ใน่นั้นละติ
ง สอง
สิถ่ายออกตอนถอดคาบคุณบ้าเหรอ
ไอ้เลย ไอ้เลย
คืออายอีหลียังว่าอาย
ไอ้
บ่สนเลย
แน่นอนกลายเป็นเรื่องวันเหนียว